มีอยู่ 70,000 คนจากอุมมะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะได้เข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบสวน ปะกอละนบีก็บอกลักษณะของ 70,000 คนที่ว่าจะเข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบสวนถ้าพี่น้องอยากเป็นก็ลองดูพี่น้องมีลักษณะนี้ไหม อันแรกนะฮะฮุมุลลดีนะลายัสตัรกุน คือคนที่จะไม่ขอให้ใครมาเป่าให้ ขอให้เป่า เอาอ่านดูอาเป่าให้หน่อยนะฮะราชาปวดหัวเป่าให้หน่อย นะครับราชานะมาช่วยหน่อยเนี่ยปวดหลังนะฮะมาเป่าให้หน่อยอ่านดูอาเป่าให้ นะครับวะลายะตะตอยรูนแล้วก็ไม่เชื่อในโชคลางโอ้นี่โชคร้ายแล้ววันนี้โชคดีแล้วโอ้ทำแบบนี้จะมีโชคอันนี้ลาภจะมาโอ้วันนี้ฝนตกนะโอ้เนี่ยเดี๋ยวจะได้ลาภวันนี้จะออกนอกบ้านเอานกแสกมันบินมานะก้าก้าก้านะฮะ นกแสกก็นกกาแล้วเนี่ย <laughs> โชคร้ายเราออกไม่ได้ออกไม่ได้อย่างเงี้ยนี่เชื่อในโชคร้าย แขวนตะกรุดไว้ป้องกันโรคป้องกันโชคร้ายโชคลางทั้งหลายแบบนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน 70,000 คนแล้วครับ เชื่อในโชคลางนะโอ้นี่โอ้หน้าตาแบบนี้นะดูตามลักษณะแล้วเนี่ยนะคิ้วพยักนะฮะจมูก นะฮะมังกรนะฮะแหมเสียดายปากมันเป็นตัวแลนมาซะนะฮะ <laughs> ไม่รอดเสียดายเนี่ยนะมาดูโง่เฮงนู่นนี่นั่น ทำนายทายทักเชื่อในเรื่องของ อัตติยะเราะห์นะครับเรื่องโชคลางต่างๆอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน 70,000 คนนะฮะ เพราะนั้นพี่น้องคนไหนเชื่อโชคลางอยู่นะครับ วะลายักตะวูนแล้วก็ไม่นาบด้วยไฟ เอาของร้องมานาบรักษา เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่นะฮะมานาบอ๋อนะฮะมานาบด้วยไฟไม่ได้เหมือนกันวะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนลักษณะที่สี่ก็คือเขานั้นมอบหมายต่ออัลเลาะห์เสมอ จะไปไหนมาไหนก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์ทำงานอะไรก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์นะครับขับรถก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์บิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮิทำงานเสร็จก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์เลือกอะไรก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์ อันนี้ยากนะพี่น้องไม่ใช่ง่ายนะการมอบหมายต่ออัลเลาะห์เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับ มันต้องเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดมีอีหม่านและมีจิตที่ผูกพัน อยู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆทำอะไรก็มอบหมายอัลเลาะห์หมดทุกอย่าง เวลาจะเปิดเวลาจะทำอะไรบิสมิลลาห์ การอ่านบิสมิลลาห์นี่คือเป็นการมอบหมายอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการอ่านบิสมิลลาห์ก็คือเราเปิดด้วยกับพระนามของอัลเลาะห์ ดีหรือไม่ดีก็ขอให้ด้วยกับพระนามของอัลเลาะห์ พี่น้องจะทำอะไรมีบิสมิลลาห์มีการตะวะกันต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งลักษณะนี้เป็นลักษณะของชาวสวรรค์และเป็นลักษณะของ 70,000 คนที่ได้เข้าสวรรค์โดยไม่ต้องถูกสอบสวนด้วย